สวัสดีค่ะ พี่ดาไทยแลนด์ตะลุย UK มาอีกแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 นะคะ พี่ดาก็จะมีฉลองนะคะ ฉลองให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เพราะว่ามีใครฉลองด้วย พี่ดาก็จะฉลองคนเดียวนะคะ พี่ดาก็ไปได้ อันนี้มาค่ะพี่น้อง lobster ค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ lobster ตัวใหญ่ๆนะคะ พี่ดาก็จะมาฉลองของเจ้าของนะคะเนาะแล้วก็มีไอเนี่ยก้ามมันนะคะ ก้ามมันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันแช่แข็งค่ะพี่น้องบ่แม่นสดเด้อพี่น้อง แช่แข็งเอาไว้ค่ะ ก็พี่ดาไปได้มานะคะ พี่ดาไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ จะกินครั้งหนึ่งปีละครั้งนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็ มันเก็บกดนะพี่น้องเก็บกดนะคะ ก็เลยพี่ดาจะมากิน lobster นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กินกันยังพี่น้องกินกับตำบกฮุงบ้านเฮาค่ะนึ่งธรรมดาแล้วก็ตำบกฮุงกินไปเลยนะคะ พี่น้องบ่มีอย่างหลายค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพี่ดาจะไปนึ่งนะคะไปนึ่งแล้วก็ตำส้มตำแซ่บๆก็ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ไปกินไปแซ่บด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็โชคดีทุกคนค่ะ 2021 แล้วก็ เมืองไทยแล้วก็พศ 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกินส้มตำกับพี่ดาเลยนะคะ ว่า จะแซ่บบอจะแซ่บบอนะคะ ก็กินปีละครั้งค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ปีละครั้งเรากินกันนะคะ ของเราค่ะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ส้มตำ lobster ด้วยนะคะ นี่คือ ส้มตำนะคะ ส้มตำพี่ดาตำเองนะคะ lobster พี่ดาก็เอาไปนึ่งนะคะ มีหัวอย่างนี้เลยนะคะ คือกินง่ายๆค่ะพี่น้อง ก็อยากจะฉลองนะคะ วันที่ 31 วันนี้นะคะ 31 นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่ดาก็มีอะไรในตู้เย็นก็มาเลยนะคะมีสะเดานะคะ มีสะเดาที่แช่แข็งไว้พี่ดาก็เอามาผสมปนเปกันนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ มีผักก็เหลือหน่อยนึงนะคะ ก็เยอะเรานะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะพี่น้อง มาฉลอง ปีเก่าส่งท้ายปีใหม่ด้วยกันนะคะ โอเคอู้ น่าจะแซ่บนะคะ ดูสิ หัวมันอย่างนี้พี่ดาไม่รู้จะแงะยังไงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้คือก้ามมันนะคะ พี่น้อง ก้ามมันเนี่ย ก้ามใหญ่ๆ อืม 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 อร่อยพี่น้อง อร่อยค่ะ สวัสดีนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ แล้วมีข้าวเหนียวนะคะ วันนี้พี่ดานึ่งข้าวเหนียวนะคะ เนี่ย หอมห่วยๆเลยพี่น้อง หอมห่วยๆเลยค่ะนะคะเนาะ โอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะ ส้มตำเขาต้องบอกให้ใช้มือนะคะ เฉพาะส้มตำก็แซ่บแล้วค่ะ ส้มตำพี่ดาใส่แครอทด้วยหน่อยนึง อืม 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 ครับ ครับอ่ะ ฉลอง วันส่งท้ายปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีเก่า เอ้ย ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะ เบอร์เบอร์จักหน่อยพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้นอนนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สดทุกวันนะคะ มันก็เลยเหนื่อยๆนะคะ เบอร์เบอร์นิดหนึ่งนะคะ หมดคำสิเว้าพี่น้อง ไม่ได้กินอย่างนี้นานแล้วนะคะ เหมือนกับว่า ส้มตำกับ lobster ค่ะพี่น้อง อาหารไทย คู่กับอาหารของแพงๆนะ ตัวนี้ ตัวใหญ่นี้ พี่ดาซื้อช่องแข็งไว้นะคะ ก็ เท่าไหร่นะ 30 ปอนด์ค่ะ 30 ปอนด์ตัวนี้ หัวเบ้อเร่อจ้ะ ตัวใหญ่นะ ถ้ามันไทยก็ โอ้ หลายตังค์อยู่พี่น้อง คูณด้วย 40 นะคะ คูณด้วย 40 เนื้อมันก็เยอะอยู่ มันแน่นอ่ะ กินปีละครั้งก็โอเคค่ะ ฉลองให้กับตัวเองนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรา แช่แข็ง ทุกอย่าง ที่เมืองนอกต้องแช่แข็งหมดนะคะ ลองดูว่ามันจะเข้ากันไหมส้มตำ lobster สะเดา กินแปลกๆนั่นน่าแซ่บ โอเคนะ แต่สะเดาขมไปหน่อยนึงพี่น้อง ขมไปหน่อยนึง ติดใหม่ติดมือ กินน้ำใจกันเลย เผ็ดเอา โอ้ย เนื้อแน่น สมหายากอยู่สมกับของแพงอยู่พี่น้อง หัวเหอก็จะแงะให้หมดแล้ว มันแพง แงะหมดเลย แต่ไม่แงะวันนี้ อาจจะแงะพรุ่งนี้ นะคะ เข้ากันเพราะอย่างพี่น้อง ส้มตำ ล็อบสเตอร์ นี่ไงคะ อร่อย อร่อยมากๆค่ะ เผ็ด อ้ำ โอ้ ฉลองผู้เดียวกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย Happy New Year เด้อพี่น้องเด้อ หมดทุกคน โชคดีนะคะ เหลือไว้เล็มทีหลังนะพี่น้อง เผ็ด ไม่ไหวค่ะ เชียร์ค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามพี่ดา ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปังๆ แล้วก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you.